สวัสดียามเช้าฮะสองหนึ่งเอ้ยสองศูนย์สองอัลสตอม ช่วงเสาร์อาทิตย์วันหยุดแบบนี้ก็จะเริ่มที่สองศูนย์สองเป็นหลักนะครับเนาะ อัลสตอม สี่สองหนึ่งสี่
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุม
ใครอยากให้ทำคลิปรีวิวการเดินทางขบวนนี้นะครับคอมเมนต์มาเลย
ผู้โดยสารที่รอ ที่สถานีชุมแสงโปรดนำสิ่งของสาธารณะ
นะครับ เดี๋ยวหลังจากที่จบม หก เนี่ยเราจะทำตามสัญญาครับ
จากขบวนรถเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ขบวนรถที่จอดที่หนึ่งเป็นขบวนรถธรรมดาเที่ยวล่องขบวนที่สองศูนย์สอง นำส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางพิษณุโลกไปทางสถานีกรุงเทพ ผู้โดยสารที่มีตัวโดยสารที่รถได้โปรดนำสิ่งของสัมภาระขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
วันนี้เจ็ดโมงห้าสิบห้านาทีครับ ก็รถจะออกตอนเจ็ดโมงห้าสิบเจ็ดนะครับหรือไม่ก็ออกก่อนหนึ่งนาทีก็เจ็ดโมงห้าสิบหก นะครับ ในเวลาที่รถไฟเนี่ยมาตามเวลานะครับรถสามารถที่จะออกได้ก่อนหนึ่งนาทีได้ครับไม่ผิด เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านผู้ชมคนไหนที่ ยังไม่ตรงเวลานะครับให้คุณมาก่อนเวลานะครับ ยกตัวอย่างเช่นขบวนสองศูนย์สองเนี่ยมาถึงตอนเจ็ดโมงห้าสิบหกออกตอนเจ็ดโมงห้าสิบเจ็ดเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคุณมาก่อนสักประมาณเจ็ดโมงตรง นะครับเพื่อที่จะมาตีตั๋วรอรถ นะครับนะ เพราะว่ามันมีเคสที่ชุมทางหาดใหญ่คือรถออกไปแล้วแต่ว่าผู้โดยสารมาไม่ทันอย่างเงี้ยนะครับนะทีนี้มันเกิดข้อกังขา นะครับว่าเฮ้ยรถไฟไทยออกก่อนหนึ่งเวลาได้เหรอพี่นะครับคำตอบคือได้ครับนะ รถไฟอ่ะไม่ผิดหรอกแต่ที่ผิดคือผู้โดยสารนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้นะครับนะ อ่ะอย่างสองหนึ่งสองเนี่ยอ่ะมาตอนหกโมงสิบสองออกตอนหกโมงสิบสามเนี่ยคุณก็ต้องมาตอนตีห้านะครับเพื่อที่จะมาตีตั๋ว
ขบวนรถที่บจากสถานีชุมแสงขบวนที่
เพราะถ้าเกิดว่าคุณมาในตอนที่แบบว่า
ส่งผู้โดยสารที่สถานี
เพราะถ้าเกิดว่าคุณมาตอนในแบบในแบบที่แบบว่ารถออกแล้วอ่ะอย่างเงี้ยสมมุติว่ารถออกแล้วอ่ะ
คลองประโดสัตหีบเมืองบร คง
แล้วคุณเพิ่งมาตีตั๋ว
นครสวรรค์เป็นสถานีต่อไป
ถ้าคุณมาอย่างเงี้ยคุณถือว่ายังมีโอกาสขึ้นนะครับ แต่ถ้าคุณมาไม่ทันขบวนนี้คุณต้องไปขึ้นขบวนต่อไปก็คือหนึ่งหนึ่งสอง นะครับอย่างเช่นคุณจะไปลงนครสวรรค์อย่างเงี้ยเป็นต้น นะฮะ เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้นะครับสำหรับ ท่านผู้ชมบางคนที่ยังไม่ตรงเวลานะครับนะกรุณามาให้ตรงเวลานะครับ อันนี้เป็นคำพูดแนะนำนะครับนะ โอเค ออกตามเวลาฮะสองศูนย์สอง ใครอยากให้ทำขบวนนี้คอมเมนต์มาเลยนะครับนะ เดี๋ยวจบม หกค่อยว่ากัน